สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในรายการ ตอบปัญหาโหราศาสตร์ไทย ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณผู้ที่ได้ถามคำถามเข้ามา ทั้งจากคำถามในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรที่ท่านเข้ามาถามไว้ในคอมเมนต์นะครับ และที่ถามเข้ามาโดยส่วนตัวสำหรับคำถามใน รายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรทางรายการไม่สามารถที่จะเข้าไปตอบปัญหาในรายบุคคลได้นะครับ จึงได้นำคำถามที่น่าสนใจมาตอบไว้ทางรายการนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจทางโหราศาสตร์ได้อย่างกว้างขวางกว่า ส่วนบางคำถามที่ไม่ได้เข้าไปตอบก็เพราะมองเห็นว่า หลายคำถามที่ท่านได้ ถามเข้ามา ก็ กำลังจะเป็นบทเรียนในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรอยู่แล้วนะครับ หากท่านสนใจติดตามรายการนี้ต่อไป ท่านก็จะได้ ศึกษาและก็ได้รับคำตอบจากในบทเรียนของทางรายการที่ได้นำเสนอให้ท่าน ได้ศึกษาอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนสำหรับคำถาม ที่จะ คุยกันถึงในวันนี้ก็มีผู้ถามเข้ามาว่า ผู้ที่เป็นโหร จะมีข้อควรปฏิบัติในการเป็นโหรอย่างไรบ้าง และในการพยากรณ์ดวงชะตานั้น จะมีข้อห้ามใดๆในการห้ามพยากรณ์หรือไม่ เรื่องราวที่เป็นคำตอบสำหรับคำถามนี้จริงๆแล้วสามารถกล่าวได้ว่า เป็นเรื่องราวทางโหราศาสตร์ที่สำคัญที่สุดเพราะคำตอบสำหรับคำถามนี้ กล่าวกันได้ว่าเป็นจรรยาของวิชาชีพโหรเลยทีเดียวเช่นเดียวกับที่วิชาชีพอื่นๆจำเป็นต้องมี เช่นนักสื่อสารมวลชนก็ต้องมีจรรยาบรรณ จะเป็นแพทย์ก็ต้องมีจรรยาแพทย์เป็นต้น ผู้ที่ประกอบวิชาชีพโหรหรือผู้ผู้ที่ต้องการเป็นโหรนะครับ จึงจำเป็นต้องมีข้อควรปฏิบัติหรือข้อห้าม เพื่อให้ผู้ที่เป็นโหรมีกรอบในการประพฤติปฏิบัติตน เพราะในลักษณะงานทางโหราศาสตร์นั้น ผู้ที่เป็นโหร ก็จะได้รับรู้เรื่องราวส่วนตัวของผู้ที่มาให้พยากรณ์ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะรวมไปถึง เรื่องราวของคู่ครองและครอบครัวด้วย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีจรรยาโหรเพื่อให้ ผู้ที่เป็นโหรได้มีกรอบปฏิบัติที่ถูกต้องตามหลักจริยธรรม การเริ่มต้นศึกษาวิชาโหราศาสตร์ของโหรแต่ละท่าน ในยุคก่อนที่จะมีโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามานะครับ เมื่อไปขอเรียนวิชาหรือท่านไปขอเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์โหรท่านใด อาจารย์โหรท่านก็จะต้องขอวันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟาก เพื่อนำไปผูกดวงวางลัคนาเสียก่อน เพื่อที่จะได้ตรวจตรวจสอบดูก่อนนะครับว่า ผู้ที่มีความสนใจจะเข้ามาศึกษาในโหราศาสตร์นั้นในพื้นดวงชะตา เป็นผู้ที่มีสติปัญญา ความรู้ ความสามารถ คุณธรรม จริยธรรม พอที่จะเรียนวิชาโหราศาสตร์ได้หรือไม่ และท่านอาจารย์จึงจะยอมให้เข้ามาศึกษาวิชาโหราศาสตร์นั้นได้ ในการเริ่มต้นศึกษาโหราศาสตร์นี้จะขออ้างอิงถึงเรื่องราว ที่ท่านดอกเตอร์วีรพงษ์รามางกูล ท่านได้เคยเขียนเล่าเอาไว้ เมื่อท่านไปขอเรียนวิชาโหราศาสตร์จาก ท่านอาจารย์เทพสาลิกบุตร ซึ่งทางอาจารย์เทพสาลิกบุตรก็ได้ขอ วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟาก ไปผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงอนุญาตให้ทางดอกเตอร์วีรพงษ์รามางกูล เรียนได้ เพราะในดวงชะตานั้นท่านได้เขียนเล่าเอาไว้ว่า มีดาวพฤหัสบดีสถิตเป็นอุดอยู่ที่ราศีกรกฎ ร่วมกับพระจันทร์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย แม้จะมีราหูอาทิตย์และพุธร่วมก็ไม่เป็นไร เพราะเข้มแข็งน้อยกว่าพฤหัสบดีและพระจันทร์ที่เป็นอุดและเกษตร จากที่กล่าวมาก็จะเห็นได้ว่าการที่จะเข้าศึกษาต่อในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น อาจารย์โหรท่านก็จะมีการคัดเลือกด้วยเช่นกัน ซึ่งโดยปกติก็จะใช้วิธีผูกดวงวางลัคนา และพิจารณาความเข้มแข็งของดาวศุภเคราะห์เป็นสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวพฤหัสบดีที่เป็นประธานฝ่ายศุภเคราะห์ก่อน และพิจารณาร่วมกับดาวตีเทพสองดวงที่เหลือคือพระอาทิตย์และพระจันทร์ ถ้าไม่มีอะไรเสียหายอาจารย์โหรก็จะรับเป็นศิษย์ให้เริ่มเรียนโหราศาสตร์ได้ มาถึงตรงนี้ ก็จะขอออกนอกเรื่อง นิดหนึ่งนะครับ คงจะมีคนแย้งเข้ามาว่าทำไมดาวตีเทพที่กล่าวถึงจึงเป็นดาวพฤหัสบดีพระอาทิตย์และพระจันทร์ไม่ใช่ดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์และราหูสำหรับในเรื่องนี้ถ้าได้ศึกษาในตำราโหราศาสตร์ดั้งเดิม ก็จะพบว่ามีการกล่าวถึงดาวตีเทพ ที่เป็นดาวพฤหัสบดีพระอาทิตย์และพระจันทร์ เท่านั้นนะครับรายละเอียดในเรื่องนี้ก็คงต้องแยกออกไปศึกษาเพิ่มเติมกัน ในอีกเรื่องราวหนึ่ง ย้อนกลับมาที่เรื่องของจัญญาโหรก็จะเห็นว่าอาจารย์โหรท่านเริ่มต้นคัดสรรผู้ที่จะเข้ามาศึกษาวิชาโหราศาสตร์โดยคัดเลือกเฉพาะผู้ที่มีดาวฝ่ายศุภเคราะห์ เข้มแข็งให้เข้ามาศึกษาได้โดยเฉพาะผู้ที่มีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์เข้มแข็งซึ่งหมายความว่าผู้นั้น มีดาวที่เป็นฝ่ายคุณธรรมศีลธรรมอันดีงามกำกับอยู่อย่าง เข้มแข็งนั่นเอง เมื่อท่านได้เข้ามาศึกษาโหราศาสตร์ จนมีความรู้เพียงพอที่จะเป็นโหรแล้ว แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักก็จะมีข้อห้ามหรือข้อควรปฏิบัติในการเป็นโหร ให้ผู้ที่ศึกษาโหราศาสตร์ได้รับรู้ ก่อนจะไปเป็นโหร แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป แต่ในภาพรวมส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกัน เช่น ให้ผู้ที่จะไปเป็นโหรต้องยึดมั่นในคุณธรรม ตั้งมั่นอยู่ใน ศีลธรรมอันดีงาม ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากตามสมควรแก่เหตุ ไม่เห็นแก่อามิสสินจ้างเป็นหลัก ไม่นำโหราศาสตร์ไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมเป็นต้น ในที่นี้จึงขอสรุปประมวล ข้อควรปฏิบัติมารยาทหรือจรรยาโหรที่ผู้เป็นโหรพึงปฏิบัติ เช่นเดียวกับผู้ที่ประกอบวิชาชีพอื่นๆดังนี้นะครับ ข้อแรกต้องรักษาความลับของผู้ที่มาให้พยากรณ์หรือของเจ้าชะตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่ได้ทราบมานะครับ ท่านก็ต้องไม่นำไปเผยแพร่หรือวิพากษ์วิจารณ์และในขณะพยากรณ์ ก็ไม่ควรจะละลาบละล้วงซักถามในเรื่องราวส่วนตัวของเจ้าชะตา มากจนเกินไป ข้อสองต้องใช้ภาษาคำพูดที่สุภาพเรียบร้อยในการพยากรณ์ไม่ใช้วาจาที่หยาบคายหรือวาจาที่ไม่เหมาะสม กับผู้ที่มาให้พยากรณ์โดยเฉพาะผู้ที่เป็นสุภาพสตรีรวมทั้งต้องสำรวมกิริยาท่าทางให้เหมาะสมเป็นที่น่าเคารพนับถือ ข้อสามต้องทำจิตใจของตนเองให้เป็นกลาง แล้วพยากรณ์โดยปราศจากอคติลำเอียง ความกลัวความรักความโกรธความโลภความหลง โดยใช้หลักวิชาทางโหราศาสตร์ที่ท่านได้ศึกษามา ข้อสี่ ผู้ที่เป็นโหรควรดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองให้ดี รักษาภาพลักษณ์ให้ดูเป็นที่น่าเคารพเชื่อถือไม่เป็นที่น่ารังเกียจ และไม่ควรนำพาตนเองเข้าไปข้องแวะกับอบายมุขหรือเข้าไปในสถานที่อโคจร ข้อห้า ท่านไม่ควรทำการพยากรณ์เจ้าชะตาต่อหน้าบุคคลอื่นๆถึงแม้จะเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับเจ้าชะตาก็ตาม ข้อหก ไม่ควรพูดจาให้ร้ายยกตนข่มท่านสบประมาทโหรท่านอื่นๆรวมถึง ไม่แย่งอาชีพซึ่งกันและกัน ข้อเจ็ดเมื่อเห็นว่าในดวงชะตามีโอกาสที่จะมีผลร้ายเกิดขึ้นโหรควรเลือกใช้ถ้อยคำในการพยากรณ์ที่ไม่กระทบกระเทือนขวัญกำลังใจของเจ้าชะตา ข้อแปดในกรณีที่มีคำพยากรณ์ไปในทิศทางที่ไม่ดี โหรก็ควรจะมีคำแนะนำหรือมีช่องทางให้เจ้าชะตาได้เห็นทางแก้ไขเสมอ แต่โหรก็ไม่ควรที่จะยัดเยียดแนวทางแก้ไขที่เห็นแก่ลาภสักการะต่างๆ ข้อ เก้า ไม่เรียกร้องรายได้หรือลาภสักการะต่างๆก็มากเกินสมควร เพราะโหรพึงระลึกอยู่เสมอว่า ผู้ที่มาให้ท่านพยากรณ์นั้น หรือผู้ที่มาพบโหรนั้น มาเพราะกำลังเดือดเนื้อร้อนใจด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่แล้ว จึงไม่ควรเรียกร้องจากเจ้าชะตามากจนเกินควร ข้อ สิบ ผู้ที่เป็นโหรต้องไม่สนับสนุนให้เจ้าชะตากระทำการใดๆที่ผิดต่อศีลธรรมจริยธรรม หรือผิดต่อหลักกฎหมายโดยเด็ดขาด ข้อ สิบเอ็ด ผู้ที่เป็นโหรควรเผยแพร่ความรู้ทางโหราศาสตร์ที่ถูกต้องให้กับผู้ที่มาให้พยากรณ์และผู้ที่สนใจโหราศาสตร์ทั่วไป เป็นการช่วยจรรโลงวิชาโหราศาสตร์ให้สืบต่อไป ข้อ สิบสอง ผู้เป็นโหรต้องให้ความเคารพนับถือยกย่องให้เกียรติต่อผู้เป็นอาจารย์ทางโหราศาสตร์ของท่าน รวมทั้งการให้ความเคารพนับถือยกย่องให้เกียรติอาจารย์ทางโหราศาสตร์ท่านอื่นๆด้วย จากข้อควรปฏิบัติทั้งหมดที่กล่าวมาแล้ว จริงๆก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่สรุปมา เพื่อให้ท่านได้ทราบพอเป็นแนวทางว่า ถ้าต้องการเป็นโหรท่านควรปฏิบัติตนอย่างไร หรือควรยึดกฎกติกามารยาทอย่างไรบ้าง เพราะถ้าต้องไล่เรียงกันให้ครบทั้งหมดของทุกสำนักหรือทุกอาจารย์ หรือทุกตำราแล้ว ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าคงจะยาวกว่าตำราโหราศาสตร์ที่ท่านจะต้องศึกษาเล่าเรียนเป็นแน่นอน แต่หากพิจารณาถึงกฎมารยาทหรือจรรยาโหรที่ได้กล่าวกันมาแล้ว สิ่งสำคัญที่เราสามารถสรุปได้ว่าโหรควรมีประจำใจก็คือ อย่างแรกก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เรียกว่า empathy หมายถึงความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจที่มีต่อผู้ที่มาให้ท่านพยากรณ์ เหมือนท่านได้เชื่อมต่อสายสัมพันธ์ผ่านความรู้สึก เป็นสิ่งสำคัญที่โหรทุกท่านควรมี เพราะท่านจะได้เข้าใจและใส่ใจในจุดที่เป็น pain point ของเจ้าชะตาเขา อย่างที่สองก็เป็นเรื่องของ common sense หรือสามัญสำนึกที่ปุถุชนทั่วไปพึงมี สะสมมาจากความรู้ความเชื่อที่ถูกต้องประสบการณ์ หรือจารีตประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติกัน เมื่อท่านเป็นโหรท่านก็ต้องสามารถใช้ความคิดความรู้สึกที่ดี ที่เหมาะสมในการตัดสินใจหรือพิจารณาดวงชะตาของผู้ที่มาให้ท่านพยากรณ์ แล้วพยากรณ์ด้วยหลักทางโหราศาสตร์ และการมีสามัญสำนึกของการเป็นโหร ส่วนข้อห้ามเด็ดขาดในเรื่องของการพยากรณ์ที่อาจารย์โหรอาวุโสหลายท่าน ท่านได้กรุณาสั่งสอนบอกเล่าสืบต่อกันมาก็จะมีอยู่ห้าเรื่องสำคัญด้วยกัน ก็ได้แก่เรื่องแรก ท่านห้ามโหรผู้ใดพยากรณ์โดยอคติหรือเห็นแก่ความโลภ ข้อที่สองห้ามโหรผู้ใด ให้ฤกษ์โดยอคติหรือเห็นแก่ความโลภ ข้อที่สามห้ามโหรผู้ใดพยากรณ์เรื่องชั่วดีหรือความสมพงษ์ของคู่สามีภรรยา ข้อที่สี่ห้ามโหรผู้ใด พยากรณ์เรื่องการเสียชีวิตหรือความหายนะของเจ้าชะตา ข้อที่ห้าห้ามโหรผู้ใดพยากรณ์ดวงชะตาโทษทุกข์ของทารกทาริกา ข้อห้ามเหล่านี้นะครับ อาจารย์อาวุโสท่านกล่าวไว้ว่า ได้มีจารึกไว้ในคัมภีร์โหรที่ลงรักปิดทองเก็บไว้ที่หอสมุดแห่งชาติแต่เท็จจริงอย่างไรท่านไม่ได้ยืนยันเอาไว้ โดยในตำราท่านได้กล่าวว่าได้ได้มีการสาปแช่ง หรือแช่งชักหักกระดูกผู้เป็นโหรที่พยากรณ์ในเรื่องราวที่เป็นข้อห้ามเหล่านี้เอาไว้ ซึ่งถ้าพิจารณาจากข้อห้ามเหล่านี้ โดยไม่ต้องอธิบายขยายความก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมอย่างยิ่งจึงควรเป็นเรื่องที่โหรทุกท่านต้องยึดถือเป็นหลักเอาไว้ สำหรับข้อห้ามในข้อสามถึงห้าก็คือเรื่องของ ดวงสมพงษ์สามีภรรยาเรื่องของ ความ เสียชีวิตหรือความหายนะของเจ้าชะตาเรื่องของโทษทุกข์ของทารกทาริกานั้น โบราณอาจารย์ท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลเพื่อให้จดจำกันได้ง่ายเป็นที่แพร่หลายกันมานานดังนี้นะครับ ทายสามีภรรยาให้ราคี ทายชีวีวิบัติตัดชันสาทายคุณโทษทารกทาริกา เรียนโหราครูห้ามการทำนาย จากคำถามและคำตอบในวันนี้ ก็หวังว่า คงจะเป็นเรื่องที่โหรทุกท่าน จะได้ช่วยกันจรรโลงให้โหราศาสตร์ไทย ได้เป็นที่ยอมรับนับถือบนเส้นทางที่ถูกต้องดีงามตามหลักของโหราศาสตร์ไทยตลอดไปนะครับสวัสดีครับ